ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย นะครับผมอ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกนะครับผม มาเจอกันอีกในภาคคำนวณจากเลขวิ่งแล้วครับ มางวดนี้จะทำ เลขง่ายๆให้ นำไปจัดซื้อจัดหาออกจากแผงลอตเตอรี่กันได้เลยนะครับผมไม่ยากไม่ยาก อาจจะให้น้อยชุดนะครับผม ฟ้าก็มีแต่ขี้เมฆแล้วครับ หญ้าขึ้นเขียวยิ่งกว่าสนามหญ้านะครับตอนนี้ วัวก็กินทั้งวันแล้วครับอ่ะไม่เสียเวลามาชมตัวเลขเลยครับผม ปู่เยี่ยมติดตั้งก่อนนะ ติดตั้งสักครู่หนึ่ง นะครับผม ติดตั้งตัวเลขสักครู่หนึ่ง มาชมเลขวิ่งกันนะครับ เลขวิ่งเลขวิ่งวิ่งตัวไหนบ้าง สูตรจากเลขวิ่งนะครับผม สูตรจากตัววิ่งก็แล้วกันนะฮะ วิ่งนี่มาเข้าปังๆเลยแล้วครับ อ่างวดนี้ปู่เยี่ยมจะทำให้ดู เอาแค่ งวดเก้าศูนย์ห้าแล้วครับผม ตัววิ่งมีที่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับผม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่แคบลงกว่านี้ มาที่หกเจ็ดแปดเก้านะครับ ถ้าแคบลงกว่าหกเจ็ดแปดเก้าก็คือ หกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยแคบลงสามตัวมีหกเจ็ดแปดนะครับผม หกเจ็ดแปดจะต้องมาหนึ่งตัวแต่บังเอิญไหมครับเข้าทั้งหกทั้งเจ็ดสองตัวไปเลย อ่ามาเข้าที่แปด แปดหกเจ็ดแล้วครับแปดหกเจ็ดก็ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับผม อ่าแคบเข้า แปดเก้าศูนย์หนึ่งแล้วครับผมสี่ตัวจะต้องมาแปดเก้าศูนย์หนึ่งจะต้องมานะครับผม เอาแคบๆกว่านี้ มาที่แปดเก้าศูนย์แล้วครับ แปดเก้าศูนย์นี่จะต้องมาหนึ่งตัวนะครับผม อ่ะปู่เยี่ยมจะทำเอาเลขวิ่งตรงนี้แหละมาจับ เป็นเลข จับคู่งวดต่อไปว่าจะมาตัวไหนนะครับผม อ่าอันนี้พับไว้นะครับผม หยิบบอก หรือเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่าเรามาดูนะครับผม เลขจากสูตรเลขจากสูตรว่ามาตัวไหน อ่ะให้เรียบร้อยซะหน่อยนะฮะ เลขจากตัววิ่งล่ะครับ อ่า งวดนี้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  แปด หกเจ็ดนะครับผม ตัววิ่งมันก็คือ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสอง วิ่งสี่ตัวตรงนี้นะวิ่งสามตัว ถอดลงมาแค่สามตัวมีแปดเก้าศูนย์แล้วครับผม อ่างวดนี้จะได้ตัวไหน ลองจับลองดูนะครับผม อ่าตั้งโครงสร้างขึ้นก่อนนะครับ ตั้งแล้วมาถึงประกบกันนะฮะ ตั้งแปดเก้าแล้วก็ตั้ง เจ็ดแปดแล้วก็ตั้งเก้าศูนย์แล้วครับผม หนึ่งไม่มีเอาสามตัวพอดี เก้าศูนย์เก้าศูนย์ตั้งตรงนี้กันแล้วกันนะฮะ อ่าจะประกบกันนะครับผม ประกบที่หลักเจ็ดหลักแปด ซ้ายกับขวาก็พอ อ่าตรงนี้ก็ ถ้าหลักเจ็ดนะฮะก็เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แปดเก้าแปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดสอง อ่าฝั่งนี้นะฝั่งนี้เอามาตรงนี้ก็แล้วกัน ฝั่งนี้ก็จะได้ เจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหก แปดสามแปดสี่ แปดห้าแปดหกอ่าดูฝั่งนี้ ได้ประมาณเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวขีดเส้นคนละฝั่งกันดีไหม อ่าฝั่งนี้นะฮะ เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสามเก้าสี่ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม ศูนย์สี่ เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ดเก้าแปด ศูนย์ห้าศูนย์หก ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด แบ่งเป็นห้องๆซะหน่อย นะครับผม อ่ะเราก็มาดูว่าเลขวิ่งแปดเก้าศูนย์จะได้ที่ตัวไหนนะ แปดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์ เอาห้องแปดเก้าศูนย์ห้องนี้นะอันนี้ยกออกหมดเลยเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ยกออกหมดเลยตรงนี้ เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกกันหลักแปดเอาไว้อันนี้ยกออกหมดเลย นี่ยกออกนะเครื่องหมายผิดนะยกออก แปดเก้าศูนย์ห้องนี้เอาหมดเก้าเอาหมดศูนย์เอาหมดเอาห้องฝั่งนี้ได้หมดทุกตัวเลยนะครับผม อ่าเราก็ต้องมาแคบลงนะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ แคบลงได้ไหมแคบลงได้ไหมนะฮะ เหลือเลขอีกสี่ตัวฝั่งนี้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่กับห้าหกนะฮะ เลขสี่ตัวนี่จะต้องมาหนึ่งตัว สามสี่ห้าหกนะฮะอ่าเราจะสามสี่ห้าหกมาคัดออกนะครับผม สามสี่ห้าหกมาคัดออก แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก เก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเก้าห้าเก้าหก อ่าฝั่งนี้มีเก้าห้าเก้าหกนะครับศูนย์ห้าศูนย์หก ตัวเด่นนะครับผม <coughs> อ่าข้างบนมีเก้าสามเก้าสี่ ศูนย์สามศูนย์สี่ อ่าเขียนใส่ตรงนี้หน่อยนะครับผม ถ้าเลขวิ่งที่เก้าตัวเดียวนะครับผมงวดนี้เก้าตัวเดียวมี เก้าห้าเก้าหกนะครับผม ศูนย์ห้าศูนย์หก อ่าฝั่งนี้ถ้ามีเก้ามา มีเจ็ดเก้าแปดเก้านะครับผม ฝั่งนี้ก็มีแปดห้าแปดหก อ่าสุดท้ายได้แปดตัวนะครับผม อ่าปู่เยี่ยมวงให้นะอ่าเก้าห้าเก้าหกนะครับผม แปดห้าแปดหก อีกตัวก็เจ็ดเก้านะครับผมตัวเดียว เจ็ดเก้าฝั่งนี้เก้าเจ็ดมีนะฮะขอเพิ่มอีกเป็นเก้าเจ็ดอีกตัวหนึ่ง เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแปดห้านะครับแปดหกเก้าห้าเก้าหกนะฮะเอาเหลือเหลือหกชุดเท่านั้นนะครับผม เจ็ดเก้าแปดห้าแปดหก เก้าห้าเก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ด อ่ะนำตัวเลข ที่ได้นะไปหยิบออกจากแผงลอตเตอรี่ลองลองดูนะครับผม อาจจะมาตามนี้ไหมนะฮะ ปิดให้ดู ตอนสรุปหน่อยผลงานน้อยๆอ่าเห็นชัดนะครับผม เจ็ดเก้าแปดห้าแปดหกเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนะอ่าหกชุดนะครับผม ไปหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันได้เลยนะฮะ ในสูตรเลขจากตัววิ่งนะครับผม อ่ะปู่เยี่ยมลาพาจากเท่านี้นะครับในคลิปนี้ นะครับอำลาอำลาครับผม อยู่ดีมีสุขกันทุกท่านนะครับ มีเงินมีทองเต็มกระเป๋ากันทุกท่านทุกท่านเลย อ่ะอำลาครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ